กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็มีเกมที่จะมาแรงในปีนี้นะฮะมานำเสนอนะฮะ เกมที่โดดเด่นด้วยกราฟิกนะแล้วก็ ดูนะครับภาพต่างๆนะของธรรมชาตินะเป็นเกมนะ cross-platform ของ PC นะฮะและคอนโซลนะฮะ แล้วก็ของ NC Soft นะฮะนำมาทำเองเลยนะฮะเกมนี้ก็ถ้าใครอยากเล่นที่มี PC นะฮะ ก็น่าจับตามองสำหรับเกมนี้ภายในปีนี้เลยครับภาพสวยมากนะฮะ ซึ่ง ใครที่รอเวอร์ชันมือถือก็ไม่แน่นะเพราะว่าอาจจะเปิด PC แล้วก็คอนโซลนะฮะ อาจจะมา ทำก็ได้นะยกระดับนะ โดดเด่นกราฟิกต่างๆนานาก็ไม่แน่เขาอาจจะทำ มือถือมาอยู่แล้วนะอาจจะปล่อย PC กับคอนโซลก่อนนะแล้วก็ตามมาทีหลังก็ได้เพราะว่าดูดีครับผมภาพกราฟิกแม่งเหมือน Assassin's Creed เลย <laughs> นะฮะเหมือน Assassin เลยนะแล้วก็ภาพสวยมากสำหรับใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็เอาข่าวสารมาบอกนะฮะ ว่ามันเป็นเกมฟอร์มยักษ์ที่จะมาเนาะแล้วก็เผลอๆก็อาจจะมีมือถือมาด้วยตามหลังนะเหมือนหลายๆเกมที่ นำ พวก PC คอนโซลมาแล้วก็ มาตามหลังด้วยมือถือเนาะ ถ้าคนให้ความสนใจเยอะเนี่ยครับมีกลิ่นอายของความเป็น Dark Souls ดูดิภาพแม่งโคตรละเอียดนะฮะ ซึ่งใครที่มีคอมอยู่แล้วนะ เตรียมตัวนะไม่ใช่ว่าเรามีคอมเล่นแต่เกมมือถือเหมือนผมนะ มีคอมก็จัดคอมนะฮะเล่นเกมคอมบ้างนะถ้าใครเบื่อมือถือช่วงนี้ไม่มีอะไรก็ เกมเนี้ยเหมาะแน่นอนนะแล้วภาพค่อนข้างจะอลังการมากนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องตัวเกมด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเอา website ทิ้งไว้ให้นะฮะถ้ามีข่าวสารอะไรก็ติดตามใน website ได้นะดูดิ ภาพแม่งโคตรอลังการนะ สุดยอดหนังแขกนะ น่าเล่นมากๆนะแต่ว่าถ้า ทำมือถือก็แนวภาพกราฟิกอย่างนี้ก็ได้อยู่นะหลายๆเกมครับนี่ Nihon Cross World นี่ก็ใช่นะภาพสวย ถ้ามีภาษาไทยก็คนเล่นเยอะเนาะ ยังไงก็ คอยติดตามแล้วกันข่าวสารเกมนี้นะฮะน่าเล่นมากอยู่นะสำหรับคนที่มี PC ดูนะฮะดู gameplay นะผม โอ้โหนะฮะ โคตรเท่นะฮะดูดิโอ้โห ไอ้เหี้ยปีนอันนี้ขึ้นไปต่อสู้ด้วยนะฮะ อลังการโคตรเวอร์วังนะฮะ ยังไงก็ติดตามกันได้นะภายในปีนี้แน่นอนนะ นี่ เขาน่าจะทำเสร็จแล้วแหละ หรือไม่เขาอาจจะทำ เกมมือถือไว้ด้วยนะแต่เขาอาจจะ อุบไว้ก่อนก็ได้นะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ